แล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเลี้ยงลูกยากขึ้นกว่าในยุคสมัยโน้นเนาะ
อื
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นพ่อแม่ยุคนี้ต้องอดทนต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องมีจุดยืนในการที่จะมุ่งมั่นเป็นพ่อแม่คุณภาพให้ได้ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเหนื่อย
ม ค่ะ ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เห็นความยากลำบากของคุณพ่อคุณแม่ยุคนี้นะคะเราเห็นข่าวต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ข่าวที่สะเทือนใจที่สุดก็คงเป็นเรื่องของลูกเนี่ยตัดสินใจปลิดชีวิตบุพการีนะคะซึ่งความกตัญญูถามทั้งสองท่านเป็นปีเชื้อสายจีนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะจริงๆคนไทยก็ปลูกฝังเรื่องความกตัญญูทั้งสองท่านพอมีเชื้อสายจีนแล้วเรื่องนี้เนี่ยที่บ้านปลูกฝังยังไงบ้างคุณโน้ต
ของโน้ตนี่เรื่องความกตัญญูนี่เรื่องใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ความสำคัญมาตั้งแต่เด็กๆด้วยแต่ว่าในฐานะอย่างโน้ตเองโน้ตเป็นลูกคนโต
ค่ะ อืม
ของพี่น้องทั้งหมด7คนโน้ตมีพี่น้อง 7คนนะคะแล้วก็จะเห็นภาพเคยชินคุ้นตามากเลยกับการที่พ่อแม่ทำงานเหนื่อยทำงานหนัก24ชั่วโมงเป็นเวลาของลูกแทบจะไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นมันก็เหมือนเป็นภาพหนึ่งที่สะท้อนแล้วเราเห็นอยู่ตลอดเวลาคุณพ่อออกไปทำงานไซต์งานข้างนอกเกี่ยวกับก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนคุณแม่เนี่ยก็ มือหนึ่งอุ้มลูก
อืม
ดูดนมอีกมือหนึ่งรับโทรศัพท์เรื่องการงานที่บ้านทำพวกเคืมีค้าขายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ ม ค่ะ
ก็คือจะเห็นภาพพ่อแม่ทำงานหนักอยู่ตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน เรื่องของครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็พ่อแม่เนี่ยทำเพื่อเราเราก็เลย ทำอะไรก็จะนึกถึงพ่อแม่อยู่ตลอดด้วยแล้วก็พ่อแม่ก็จะสอนว่าถ้าเราทำบุญอยากทำบุญอะไรก็ตามบุญที่ใหญ่อะทำกับพ่อแม่ซึ่งเป็นพระในครอบครัวพระอรหันต์
ค่ะ อื มนี่ก็คือสิ่งที่เห็นนะคะคือคุณพ่อคุณแม่สอนผ่านการกระทำนะคะแล้วคุณโน้ตนี่ถ้าเกิดว่าหลายคนเป็นแฟนนะคะคุณโน้ตสมัยก่อนจำได้เลยได้รางวัลที่เกี่ยวกับเยาวชนดีเด่นอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็แต่ก่อนออกเทปอัลบั้มโนตูนเป็นดูโอ2คนค่ะก็จะเป็นอยู่ในช่วงเยาวชนพอดีเลยเริ่มทำอัลบั้มแรกก็ตอนม.6
ค่ะ
ม.
ค่ะ
ปลายค่ะแล้วก็เหมือนช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นได้มีโอกาส ออกเทปแล้วก็ได้มีโอกาสไปช่วยงานหลายๆที่หลายๆอย่างด้วยเหมือนกันค่ะ
แล้วสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เน้นย้ำหรือสอนมากที่สุดนอกเหนือจากสิ่งที่ท่านทำให้เราเห็นว่าท่านดูแลเราเป็นอย่างดีแม้ท่านจะลำบากขนาดไหน ย้ำคำสอนเรื่องอะไรคะ
ก็อย่างเรื่องของความกตัญญูต่อทั้งผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรทำให้ดีที่สุดและทำอะไรเหมือน พอจากที่เราเห็นจากที่เห็นพ่อแม่ทำอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะดูแลลูกๆ24ชั่วโมงให้ลูกๆเลยเราทำอะไรเราก็จะนึกถึงพ่อแม่อยู่ตลอดแล้วก็เหมือนทำอะไรก็ ตั้งใจทำให้ดีไม่อยากให้พ่อแม่เสียใจแล้วก็ทำอะไรก็จะนึกถึงอย่างโน้ตช่วงที่เป็น
อืม
นักร้องดูโอหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะมีรายได้พิเศษเข้ามาในช่วงที่เรายังเป็นนักเรียนอยู่ด้วยซ้ำทุกบาททุกสตางค์ให้พ่อแม่หมดเลยแล้วก็เป็นความคือเรารู้สึกภูมิใจมากแล้วก็เป็นความชื่นใจว่าได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนอย่างน้อยก็เป็นการทดแทนทางหนึ่งที่เราสามารถทำได้นอกจากการเป็นลูกที่ดี
คือทำดีที่สุดทุกอย่างก็คือเรื่องเรียนด้วยเรื่องงานด้วยเพราะเรื่องเรียนคุณโน้ตเนี่ยคือเรายังจำได้เลยว่ามีข่าวของคุณโน้ตตลอดเวลาเรื่องการเรียนดีนะคะ
ก็จริงๆเรียนไม่ดีมากเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพราะว่าอย่างตอนนั้นเรียนเภสัชค่อนข้างเรียนหนัก
ค่ะ
เรียนคอนเสิร์ตก็หนักเหมือนกันเพราะว่าไปกันคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮะ ก็คือไม่ทิ้ง
ใช่
นะคะค่ะมาทางพี่โนบ้างนะคะถ้าเป็นยุคก่อนนู้นเลยพี่โนเคยได้ยินอาร์ตยังจำได้เลยสมัยก่อนตอนยังเด็กมากๆจะมีเรื่องของกล่องข้าวน้อยค่ะแม่
ค่ะ
เนาะ
อะไรเงี้ยเรื่องนี้คือสะเทือนใจ
พอฟังแล้วมันสะเทือนใจมากนะเรื่องนี้สะเทือนใจมาก
สะเทือนใจมากเลยนะคะ
คือพี่ยังมีภาพจำของคุณแม่อยู่นะตั้งแต่สมัยเด็กๆแหละคือพอเราเป็นคนไทยที่เชื้อสายจีนเนี่ยเขาจะพูดคำว่าเกียร์เฮา
อืม
นะเป็นภาษาจีนคือคำว่ากตัญญู
ค่ะ
คำนี้เราจะได้ยินมาตั้งแต่เล็กจนโตนะแล้วก็พูดว่าไม่ว่าจะยังไงเราต้องเป็นเด็กที่เกียร์เฮานะลูกนะนี่เป็นคำที่เหมือนเป็น keyword ของเราแล้วทีนี้เนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือพ่อแม่ในยุคก่อนเนี่ยจะแตกต่างจากพ่อแม่ในยุคปัจจุบันนะพ่อแม่ยุคก่อนเนี่ยเขาจะทำให้เราเห็นนี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนมากเช่นเวลาจะทานอาหารนะเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันถูกซึมซับเรามาตั้งแต่เล็กจนโตก็คือว่า
อืม ค่ะ
เวลาจะทานอาหารก็ให้เรียกอากงอาม่าก่อน
อื
เวลากินข้าวบนโต๊ะด้วยกันเนี่ยชิ้นที่ดีเราก็ต้องตักให้ผู้ใหญ่ก่อน
ม
อันนี้เรื่องจริงถ้าผู้ใหญ่ยังไม่เริ่มกินยังไม่คีบตะเกียบนะยังไม่นั่งที่โต๊ะเด็กๆหิวแค่
อ๋อ
ยังไม่ได้
ไหนก็ยังกินไม่ได้
อื
นะคะ
ต้องรอค่ะ
ม
ซึ่งมันเป็นกา
รอพร้อมหน้า
รฝึกมันเป็นการฝึกทักษะที่ดีมาก
ค่ะ
ลองย้อนกลับมาในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเรากลับ มีวิธีคิดก็คือว่าให้ลูกกินก่อน พ่อแม่จะให้ลูกกินก่อนอ่ะลูกกินไปลูกแม่ยังไม่หิว
กลัวลูกอด
อืม
ใช่แล้วก็ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดให้ลูก
อืม
โดยที่บางทีเราเรียกลูกกินโดยที่เราไม่หันไปเรียกแม่ คือวิธีคิดเนี่ยมันสองยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงกันโดยชัดเจนแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ลูกเราเนี่ยจะเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นมากกว่าสิ่งที่เขาฟังในเมื่อเราซึมซับมาจากรุ่นพ่อแม่แต่ลองดูว่าเด็กยุคสมัยนี้เนี่ยเราแต่พร่ำสอนให้หนูกตัญญู
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หนูกตัญญูแต่ว่าเวลาเราสอนลูกในณปัจจุบันนี้เรากลับให้ลูกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งอย่างของบ้านคือความที่พ่อแม่เนี่ยรักลูกมากพอรักลูกมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าอะไรที่ในยุคนั้นเนี่ยสมัยที่เราเคยลำบากเมื่อก่อนนะเราก็ต้องพยายามที่จะมาให้ลูกเราลำบาก
อื ม ค่ะ
ค่ะ
นะยุคนี้เพราะฉะนั้นก็จะ ตามใจลูกอยากได้อะไร
ค่ะ
นะก็ พ่อแม่ก็จัดให้สิ่งที่ดีที่สุดก็ให้ลูก
อ่า
งั้นพอวิธีการยุคสมัยมันเปลี่ยน นะการเลี้ยงดูของคนเป็นพ่อแม่ในยุคนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยเป็นตัวจุดประเด็นที่ทำให้วิธีการรัก นะคะการรักแล้วก็การแสดงออกของพ่อแม่ที่ส่งต่อไปให้ลูกต่างหากที่มันมีปัญหาคือความกตัญญูมันมีอยู่แต่ว่าวิธีการส่งต่อ ที่จะให้ลูกกตัญญูเราไปบอกว่าลูกต้องกตัญญูนะลูกต้องรักพ่อแม่ลูกต้อง
คือพร่ำสอนอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติให้เห็น
ดูแลปู่ย่า ไม่ได้กระทำ เพราะว่ามันสวนทางกัน
นะคะ ค่ะ
เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอย่างเดียว
เรื่องของเด็กยุคใหม่เป็นศูนย์กลางเนี่ยนะคะ
เห็นด้วยแล้วก็
ค่ะ
เคยเห็นที่ไทม์ขึ้นเรื่องของมี generation นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่กลายเป็นเด็กยุคใหม่ก็คือเห็นตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะเดี๋ยวคุณโน้ตมีประเด็นที่จะพูดต่อแต่ช่วงนี้พักสักครู่นะคะเพราะว่ามีเรื่องของหนังสือนะแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของคำสอนต่างๆที่ผ่านหนังสือที่คุณแม่เลือกที่จะให้ลูกอ่านรวมถึงที่คุณแม่ถ่ายทอดนะคะเพื่อจะเป็นคำสอนส่งต่อให้กับรุ่นหลังนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อค่ะ